ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ ช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะหรือช่อง YouTube นะฮะหมอส้วมนะฮะรักษาส้วมทุกอาการนะฮะวันนี้นะฮะจะมา สาธิตนะครับวิธีการติดตั้งชักโครกนะฮะโอเคชักโครกเป็นชักโครกแบบอัตโนมัติหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Smart Toilet นะฮะ เป็นชักโครกแบบใช้ระบบไฟฟ้านะฮะแล้วก็ เดือยเซรามิกลงพื้นนะครับโอเคคราวนี้นะฮะอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีตัวหน้าแปลนนะฮะมีขี้ผึ้งบางขี้ผึ้งหนานะฮะแล้วก็ มันต้องประกอบเข้ากันเพื่อที่จะ กันกลิ่นกันรั่วกันซึมนะโอเคสิ่งแรกที่เราต้องทำในการติดตั้งชักโครกนะครับก็คือการเช็คระยะท่อนะครับ โอเคระยะท่อมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกจะอยู่ที่จากผนังนะฮะห่าง จากผนังมาถึง center กึ่งกลางของท่อ4นิ้วที่พื้นเนี่ยระยะติดตั้งมาตรฐานจะอยู่ที่ 30.5 เซนนะฮะต้อง อย่าให้น้อยกว่า 30 นะฮะแล้วก็อย่าให้มากเกินไปนะเพราะว่ามันจะห่างผนังตามระยะ ที่ห่างออกมานะโอเค อันดับแรกเราต้องเช็คระยะท่อนะฮะโอเคระยะท่ออันนี้อยู่ที่ 32 เซนครึ่งถึง 33 เซนโอเคเป็นระยะติดตั้งที่ พอรับได้นะเพราะว่ามันห่างผนังแค่ประมาณสัก2เซน2เซน2เซนครึ่งนะฮะโอเคพอเราได้ เช็คระยะท่อเรียบร้อยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับก็คือการ ใส่อุปกรณ์หน้าแปลนฮะก่อนที่เราจะใส่ขี้ผึ้งหนาขี้ผึ้งบางต่างๆนะครับเราจะต้องทำการวาง หน้าแปลนตัวนี้ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ mark ตำแหน่งเพื่อเจาะนะครับ นี่โอเคซึ่งจริงๆอ่ะมันให้เราเจาะที่ 1 2 3 4 แต่เราไม่เจาะนะเราจะเจาะแค่ ปีกซ้ายขวาเพื่อที่จะให้มันยึดหน้าแปลนเนี่ยติดกับพื้นเท่านั้นนะฮะโอเคพอเราวัด mark ตำแหน่งเสร็จแล้วก็ทำการเจาะนะครับเดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีการเจาะกันนะครับเพื่อที่จะยึดหน้าแปลน โอเคนะครับหลังจากที่เรา mark หน้าแปลนแล้วก็เจาะเรียบร้อยนะฮะต่อพุกเรียบร้อยนะขั้นตอนต่อไปนะเป็นการใส่ตัวหน้าแปลนให้มันติดกับท่อกับพื้น ลักษณะแบบนี้นะครับโอเค ก่อนที่เราจะยึดหน้าแปลนให้มันติดกับพื้นนะฮะสิ่งสำคัญนะฮะก็คือเราต้องใส่ขี้ผึ้งนะฮะเพราะว่าตัวชุดหน้าแปลนเนี่ยเขาให้ขี้ผึ้งมา2แบบนะก็คืออันนี้เขาเรียกว่าขี้ผึ้งหนานะฮะอันนี้เขาเรียกว่าขี้ผึ้งบางนะฮะโอเคขี้ผึ้งบางนะฮะจะใส่ระหว่าง แบบนี้นะครับโอเคขี้ผึ้งบางมันทำหน้าที่ในการเป็นตัวปิดตัวเชื่อมปิดรอยเชื่อมระหว่าง ท่อ4นิ้วที่พื้นกับไอตัวหน้าแปลนนะฮะปิดรอยปิด ช่องว่างระหว่างกันนะฮะก็คือใส่ขี้ผึ้งบางลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็ใส่ลงไปนะฮะ ใส่แล้วก็ ขันน็อตขันสกรูยึดให้แน่นนะฮะเพราะว่าเวลาแน่นเนี่ยแรงบีบเนี่ยมันจะเป็นตัวอัดให้ขี้ผึ้งเนี่ย ถูกบีบอัดแล้วมันก็จะปิดช่องได้มิดกว่านะฮะก็เจาะ เสร็จก็ ล็อกน็อตสกรูลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เจาะให้ยึดให้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะฮะยึดให้แน่นนะครับ ยึดให้แน่นมันให้มันเสมอกันอย่าให้ไอ้หน้าแปลนตัวเนี้ยมันลอยนะฮะก็คือให้มันแนบชิดกับพื้นเลยนะครับ โอเค กลัวไม่แน่นก็ตอกไปทีนึงแบบนี้นะ อย่าตอกแรงเดี๋ยวมันแตกนะครับโอเคจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับไอตัวหน้าแปลนเนี่ยมันจะเรียบเสมอพื้นเห็นไหมฮะเนี่ยเรียบติดกับพื้นกระเบื้องไปเลยนะฮะแล้วก็แรงบีบของแรงกดที่เราขันสกรูเนี่ยมันจะทำให้ขี้ผึ้งเนี่ยบานออกนะบานออกแล้วก็ปิดช่องว่างระหว่างพื้นกับตัวหน้าแปลนนะจะทำให้ จบปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับโอเคหลังจากที่เรานะฮะยึดหน้าแปลนใส่ขี้ผึ้งหนาขี้ผึ้งบางเรียบร้อยนะฮะขั้นตอนต่อไปนะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญสำหรับการติดตั้งนะครับก็คือ เราจะต้องใส่ตัวขี้ผึ้งหนานะฮะนี่อันนี้เขาเรียกว่าขี้ผึ้งหนาใส่แบบไหนใส่ยังไงใส่อย่างนี้นะครับใส่ลักษณะนี้ใส่ให้มันตรงรูนะฮะมันจะคล้ายๆเป็นโดนัทใส่ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นหน้างานใส่เสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ขี้ผึ้งหนาทำหน้าที่อะไรนะครับขี้ผึ้งหนาทำหน้าที่นะฮะเป็นการเชื่อมท่อเป็นการเชื่อมรอยต่อระหว่างตัวหน้าแปลนนะฮะที่ยึดกับพื้นแล้วก็ตรงกับท่อ4นิ้วที่พื้นนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะตรงกับท่อ4นิ้วลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นตัวเชื่อมระหว่างหน้าแปลนที่พื้นกับตัวเดือยเซรามิกชักโครกนะครับเพราะว่าชักโครกแบบเดือยเซรามิกเวลาเราวางนะฮะ จะต้องวางให้ตรง center ท่อ4นิ้วกับหน้าแปลนตัวนี้นะฮะ พอเราใส่ขี้ผึ้งหนาปุ๊บขี้ผึ้งหนาเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมนะระหว่างเดือยเซรามิกกับตัวหน้าแปลนใส่ลักษณะแบบนี้นะฮะมันก็จะลง เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือการติดตั้งที่ถูกวิธีสำหรับชักโครกเดือยเซรามิกลงพื้นแบบหน้าแปลนพร้อมขี้ผึ้งหนาขี้ผึ้งบางนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะฮะการวางชักโครกแบบ ใส่หน้าแปลนลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่งก็คือเราจะต้องวางนะฮะเดือยเซรามิกนะครับให้ตรง center ท่อ เท่านั้นนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่ตรง center สมมติถ้ามันขี่อยู่ลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะเราจะสังเกตว่าไอตัวเดือยเซรามิกเนี่ยมันไม่ตรงนะฮะไม่ตรง center กลางๆลักษณะแบบนี้นะฮะก็จะทำให้หนึ่งกดแล้วน้ำรั่วซึมแล้วก็กลิ่นออกมาฮะสมมุติถ้าเราวางเดือยเซรามิกตรงท่อลักษณะแบบนี้เสร็จเนี่ยเรากดลงนะฮะมันก็จะเดือยเซรามิกเนี่ยมันก็จะตรงหน้าแปลนพอดีนะฮะทำให้จบเรื่องรั่วซึมแล้วก็กลิ่นย้อนกลับนะอันนี้คือความสำคัญนะครับสำหรับการติดตั้งชักโครกแบบเดือยเซรามิกลงพื้นต้องใส่อุปกรณ์ให้ครบติดตั้งให้ถูกวิธีนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ